สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สำนักหอสมุดเบญญาลัย ห้องสมุดออนไลน์สำหรับผู้ที่มีความบกพร่องทางการเห็น สำหรับท่านที่ต้องการร่วมเป็นจิตอาสากับทางสำนักหอสมุดเบญญาลัย เรามีกิจกรรมอาสาให้ท่านเลือกทำถึง สาม กิจกรรม กิจกรรมที่ หนึ่ง กิจกรรมจิตอาสาพิมพ์หนังสือลง Microsoft Word เพื่อนำไปจัดทำเป็นอักษรเบรล กิจกรรมที่ สอง กิจกรรมจิตอาสาอ่านบันทึกหนังสือให้เป็นเสียง และกิจกรรมที่ สาม กิจกรรมจิตอาสาตรวจแก้ไขไฟล์เอกสาร Microsoft Word ท่านที่เดินทางมาที่สำนักหอสมุดเบญญาลัย เจ้าหน้าที่จะพาท่านมาที่จุดนี้นะคะ ติดต่อสอบถาม ซึ่งจุดนี้นะคะจะมีป้ายประชาสัมพันธ์ในการผลิตสื่อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์การให้บริการ เกณฑ์ค่าใช้จ่าย เกณฑ์การคิดจำนวนชั่วโมงจิตอาสานะคะ และแบบฟอร์มสมัครจิตอาสาค่ะ ให้ท่านนะคะใช้สมาร์ทโฟนของท่านนะคะ สแกน คิว อาร์ Code และกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนค่ะ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลแล้ว ก็จะพาท่านเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปค่ะ ท่านที่เลือกทำกิจกรรมจิตอาสา พิมพ์หนังสือลง Microsoft Word เพื่อนำไปจัดทำเป็นอักษรเบรล ท่านสามารถขอเลือกหนังสือเองได้ที่ห้องนี้เลยค่ะ ฝ่ายผลิตและบริการสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ ท่านที่เลือกทำกิจกรรมจิตอาสา พิมพ์หนังสือลง Microsoft Word เพื่อนำไปจัดทำเป็นอักษรเบรล เจ้าหน้าที่จะพาท่านเข้ามาที่ห้องนี้นะคะ ห้องฝ่ายผลิตสื่อ และมาที่ตู้สีขาวใบนี้ค่ะ เป็นตู้หนังสือที่รอการผลิตค่ะ หนังสือทั้งสองชั้นนี้นะคะ ท่านสามารถเลือกได้ด้วยตัวของท่านเองเลยค่ะ หรือจะแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ เจ้าหน้าที่จะคัดเลือกหนังสือที่ท่านต้องการค่ะ หากท่านต้องการใช้หนังสือของท่านในการพิมพ์ ก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ เจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบรายชื่อหนังสือเพื่อไม่ให้มีการผลิตซ้ำค่ะ หลังจากที่ท่านได้หนังสือแล้ว และเข้าใจวิธีการทำอย่างถูกต้องแล้ว ก็สามารถนำกลับไปพิมพ์ที่บ้านได้เลย สำหรับท่านที่เลือกทำกิจกรรมจิตอาสาอ่านบันทึกหนังสือให้เป็นเสียง เจ้าหน้าที่จะพาท่านขึ้นมาที่ชั้นสองจุดนี้เลยค่ะ และจะให้ท่านเลือกหนังสือ ซึ่งตู้หนังสือนี้นะคะ จะเป็นหนังสือรอการอ่านหนังสือเสียงเดซี่ที่เราได้จัดหมวดหมู่เอาไว้แล้ว เมื่อท่านเลือกหนังสือได้แล้ว เจ้าหน้าที่จะทำการบันทึกการทำกิจกรรมของท่านที่กระดาษแผ่นนี้ค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ ท่านสามารถเลือกทำได้สองวิธีค่ะ นั่นก็คือหากท่านต้องการใช้ห้องบันทึกเสียงของสำนักหอสมุดเบญญาลัย ท่านสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ ห้องบันทึกเสียงของเรานะคะ จะมีทั้งหมด หก ห้องด้วยกันค่ะ ท่านสามารถขอใช้บริการได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที และเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยให้คำแนะนำทุกวันค่ะ หรือวิธีที่สองนะคะ ท่านสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมบันทึกเสียง โอ บี โอ บี ไอ ได้ด้วยตนเองนะคะ ตามลิงก์ที่เจ้าหน้าที่ส่งให้ค่ะ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ท่านก็สามารถนำหนังสือที่ได้นะคะ ไปบันทึกเสียงได้ที่บ้านค่ะ ทั้งสามกิจกรรมเมื่อท่านทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ส่งไฟล์มาที่อีเมล เอ็ม พี เอส แอท เบญยาลัย ดอท โอ อาร์ จี หากมีคำถามหรือข้อสงสัยสามารถถามมาได้ที่อีเมลนี้ หรือ Facebook สำนักหอสมุดเบญญาลัย โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ สอง หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สาม ทุกกิจกรรมไม่จำกัดระยะเวลา ท่านสามารถเลือกทำได้ตามวันและเวลาที่ท่านสะดวก แล้วพบกันนะคะ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ